โอ้โอ้เอาดีๆเด้อ
จิ้มบ่ รุ่นนี้จิ้มบ่นี่
เช็คไหมเช็คไหมเช็คหน้างานไหมเนี่ย
บ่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 
ไม่ไม่มีเช็คหน้างานเลยเหรอ
เข้ามันรถคอนเทนต์
โอ้โห ลงบ่อฮะลงบ่อครับ ดูครับโอ้โห เออ ไม่มีจิ้มเลยครับ
จิ้มตายยังแต่คุ้ยกับยางเจ็บตึง
เสี่ยบีเช็คหน้างานเรียบร้อยครับ สะดวกครับลงได้
เสียวัดเตรียมย้ายเลยครับ
สวัสดีครับอยู่กับน้ำฝนดัมซิ่งครับวันนี้มา หรือซาครับ หรือบ่อหรือบ่อไม่เน้นสวยเน้นดิน เน้นดินใส่ใส่นาครับ เนี่ยครับ ปลูกบ้านตรงเนี้ย แล้วฝนตกดินไหลครับ อยากให้ ดิน เพิ่มขึ้นมาครับ กันดินไหล เออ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 ไม่จึกจึกจึกจังเลย
มักจึกเนาะ
อยู่กับ Sumitomo ครับ เอส เอช หนึ่งสองศูนย์หก เจ้าโม่น้ำฝน วันนี้ควบคุมการบินโดยเสี่ยบีเกษตรวิสัยครับ วิ่งดินได้สิบเที่ยวครับวันนี้ จะค่ำแล้วครับ เลยมารับจ็อบขุดสระต่อ
ซ้ายกับพอแล้ว
หัวฝนตกด้วย นี่ก็ มุมภายในห้องเก๋งเราครับ ก็จะสั่นๆนิดนึงครับเดี๋ยวหามุมให้ก่อน เออ ลงได้ลงได้ ขึ้นได้บ่จังมากันอีกทีหนึ่ง แห้งแบบไว้เนาะซานี่
หอน ยัง
นี่ก็เดินย่ำแนวครับแนวขุดสระ
บ่มี
<laughs> เดินย่ำแนวครับ
หอนบ่วะ
<laughs> หอดบ่บาด จากประสบการณ์และการเรียนรู้ครับหอดบ่
บ่
บ่
สองเที่ย
เจ้าต้องเฮ็ดสามพับ อืม
จะสิคุ้ม
จะต้องเฮ็ดสามพับเพราะว่า
เอาสิครับ
<laughs> คิวละกี่สิบบาทอะเฮ็ดสามพับเจ้า <laughs> เอ้ย
ให้อยู่ไปต่อมาหลงมือยาว
ใช่ไหม
เนี่ย
ต่อต่อมือไปอีกหกสิบเซน โอ้ข้างล่างแข็งว่ะแข็งเนาะ
ว่า แสดงว่ามันเป็นดินเหนียว
โอ้โหมันแห้งด้วยดินเหนียวมั้ง
แม่น
ดินเหลืองดินเหนียวดินเหลือง
ว่า สมองวน
อย่าระวังเรื่องดินเหลือง อะไรว่าขนาดจิ้มจิ้มดูผมยังพลาดเลยบ่ไหวเนี่ย
โอ้ยด่ามาอีกแล้วยังไปเมาหมอดเพิ่นต่อ
เอาเจ้าตัวมาเช็คหน้างาน แต่วันนี้แห้งดีอยู่สะสะโดนแล้วมันอั้นเนาะ
เนี่ยเพราะว่าดินทรายอยู่นี่มีแต่ดินอันแหละตอนนี้
อืม พื้นที่แถวนี้มันดินทรายฝนตกมาไหลอั้นเบิด ความลึกเท่าไหร่ครับ เจ้าของนาบอก
ไม่มี บ่มีความเลิกเลยเอาดินพอ
ไม่มีความลึก เอาแค่ดินพอเนาะ
ผมบอกมาประมาณห้าเมตรนี่ดิ
อืม
นั่นบ่ฮอดกกไม้กกนั่นซ้ำ
อ่า พูดถึงกกใหม่ คือถมปรับต่อมาแล้วให้มันได้ห้าเมตรครับ จากพื้นที่บ้าน ขยายออกมาห้าเมตร เขาก็ไม่ได้เน้นสระสวยนะครับ
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบ่งามอยู่แล้ว
เพราะว่า <laughs> เฮาก็เฮ็ดบ่งามอยู่แล้ว <laughs> สิให้สวยก็บ่ได้ <laughs> ต้องรีบไปงานต่อด้วยครับ ฝนก็จะตก ฝนก็จะตก อันนี้เราก็ใช้เป็นโหมด A ครับ
โอ้แต่หมดเอกับสวิงไปแล้ว
เออ
เร็วอีหลีว่ะโอ้โห
เจ้าคือบ่ยืนท่านี่ โอ้ เอาจั่งซี้บ่ จั่งบ่ได้ซิกดูเนาะ
เนี่ยมันก็สิเลี้ยงเป็นหนาเป็นหนาไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามันเอียง อืม
โอ้ยเอียงเดี๋ยวไปซับเอาก็ได้ซับอีก
บ่เป็นหยังเราเฮ็ดสามพับอยู่แล้ว
คิวยี่สิบหกบาท
<laughs> ยี่สิบหกบาทสามพับ
อู้ดินเจียนเลย
นี่แหละขุดที่เส้นชัยก่อน ไม่เชื่อโค้ช เออ ดินงามคักว่ะ
รถดำเลียนได้อะ
ข้างล่างฮอดหยัง เอ้า คือดังกึกกึก
จังหวะสวิงแห้งกระดังเลย
จะต้องเบรกเบา
ว้ย
ๆ ลีโม่นี่ต้องเบรกเบา มันวืดไปนะ
แสดงว่าเฟื่องกัน
อืม
เฟื่องเอวนี่ก็อยากกัน
เฟืองมันน้อย
แม่ง
เฟืองเอวมันน้อย
หัวหัวหน้าคือติดโหลดวะนะ
แม่น แม่นแฮ่งเราอยู่ท่าเอียงจั่งซี้ เอว เอวมันไหลอยู่แล้วนะ นี่ก็รอช่างตั้งแต่หลังสงกรานต์ครับ ช่างบอกยังไม่ว่างงาน เขาบอกจะมาเปลี่ยนสปริง สปริงตัวกดแผ่นเพจนะครับ เขาว่ามันอ่อนมันกดไม่เสมอ แล้วถ้าเราอยู่พื้นที่เอียงแบบนี้ครับ คือเรายืน ยืนรถเอียงเนี่ย เอวจะไหลไปครับ
เดี๋ยวจะโยกอยู่ในฟอยเองเลย
เธอโยกอยู่ในโฟร์ เอวโยกอยู่ในฟอร์ สองเวียงก็ถึงแล้วแม่นบ่
แม่น เขียนยาวปานนี้ไปคิดยากหยัง นี่คือเขียนเถอะวะ
เขียนมันน่าสิส่ำ เอฟ หก
แม่น มันมันยาวกว่าซ่านี่ แต่ว่ายาวกว่าร้อยสามห้า
บ่รู้อะ แต่ว่าจิ้มหน้าเจ้าของ <laughs> เออ
เออบอกเขาไปล่องร้อยสี่แล้วบ่จิ้มเด้ห่างกันเป็นศอกพุ่นเด้
เนี่ยๆลองให้ เอฟ ซี ดูดิเวลา
บ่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 
<laughs> บ่แบบเวลาเรากด control เข้ามาจั่งซี้
เออ
มือมันจะจิ้มหน้าเจ้าของ
มันจิ้มอีหลีแล้วมันบ่ว่ามันสิจิ้มเด้
แม่น ถ้าแบบอยู่ท่าอยู่ท่ามือมือกอดดินนี่ฟันเข้าหารถนี่จิ้มเลยอะ ถ้างอมือสุดยังสิจิ้มอยู่เนาะพับพับมือสุดนี่ จัดไปครับชั่วโมงละสองพันห้า
ไก่พ่อสามชั่วโมงอยู่บ่สำ
<laughs>
มื้อนึงไปเฮ็ดชั่วโมงละสองพันสองอยู่เกษตร หาชั่วโมงมาละ เขาคือบ่จ้างไปไล่วันโลดสนุก
ยามเบรกคือจึกจึก ดินเราพอบ่เนี่ย
โอ้ย นั่นแม่มองถมแม่ว่าหน่าจะเห็นบ่นั่นแม่ มองพ่อปักลักไว้เห็นไหม
อืม สวิงเร็วจัดเลยอะ
แม่น ตาซ่าตาซ่านี่กับบ่ใส่วิ่งเร็วกว่านี้เด้
อืม
ตามผู้สัมผัสมา
มันมันแบบมันน่าสิสวิงแบบ เร็วระดับเดียวเนาะมันนี่มันจืดไปนะ
เร็วครับ
ที่แรกก็วือแล้วก็วืด
เร็วแล้ว มันไปเบรก
มันวืด
ไปเบรก
เออมันวืด แล้วถ้าไปเบรกจึกเลยเนี่ยมัน
มันก็บ่ได้สูงแฮงเลยแต่ว่ามันแบบว่ามันเริ่ม อยากซ่าเร็วไปเรื่อยๆอย่างประมาณนี้
เออมันสิเป็นแบบช้าแล้วไปเร็ว มันวืด แต่เก็บน้ำบ่อยู่เลยว่าสระนี่
ตื่นสายดินทรายพี่เด้คอยว่าใจมันน่ะ แม่นบ่เจ้าว่า
หม้องดินเหนียวนี่เนาะ
แม่นคอยว่าหมองเขาอันนี้มันไหลลงพังเลยนี่
แม่นฝนตกมาก็ไหลไหลมานำน้ำดินก็มาอั้นอั้นอั้นไปเรื่อยเรื่อย สระก็เลยตื้นไปเรื่อยเรื่อย จนเฮ็ดบ่อขยะแล้วไป <laughs> จากสระน้ำเป็นบ่อขยะ อ่าเดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็มุมมองการทำงานในห้องเก๋งนะครับเพิ่งเพิ่งได้ถ่ายนี่แหละครับปกปกติผมก็จะขับนะฝนก็จะขับรถดำเลยไม่มีเวลามาถ่าย ต่างคนต่างทำงานครับ
ข้าวเดียว
ครับการทำงานก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มีอาจารย์ไงว่าคือว่า
สวัสดีครับ
<coughs> คือบ่เห็นจังสันจังซี่อยู่ครับ
<laughs>